สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตวิธีการหยอดกระปุก หนึ่ง ปีได้ สามแสน
ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง Earn and HUNSA นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน ดี ไอ วาย รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง Earn and HUNSA ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ
สำหรับคนอยากมีเงินออมวันนี้ผมก็มีเรื่องราวการออมของผู้ใช้ Facebook ชื่ออันธิกานวลวัฒน์มาฝากให้เพื่อนๆที่อยากมีเงินออมเพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนักออมนะครับ ผู้ใช้ Facebook ชื่ออันธิกานวลวัฒน์ได้โพสต์เรื่องราวหลังตัวเองเก็บเงินก้อนเกือบ สามแสน บาทได้ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี พร้อมเผยวิธีเก็บเงินดังกล่าว โดยนางสาวอันธิกานวลวัฒน์อายุ ยี่สิบสาม ปี ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี เผยว่าตนทำอาชีพเชียร์ขายเครื่องดื่มในร้านอาหารและขายของออนไลน์ การเก็บเงินจะเก็บไว้ในบัญชีธนาคาร สอง บัญชี และหยอดกระปุกออมสินอีกต่างหาก ซึ่งภายใน หนึ่ง ปี ตนเก็บเงินเฉพาะที่หยอดกระปุกได้เกือบ สามแสน บาท ตนแบ่งแยกบัญชีหนึ่งไว้ใช้ประจำวัน และอีกบัญชีสำหรับเก็บเงินโดยเฉพาะ เมื่อได้กำไรจากการขายของหรือค่าจ้างงานก็จะแบ่งเก็บไว้ในบัญชีธนาคาร ส่วนเงินสดที่ได้จะนำไปหยอดกระปุกไว้ เพื่อไม่ให้ตนเองมีเงินสดในกระเป๋าเยอะ เพราะยิ่งมีเยอะก็ยิ่งใช้เยอะ ประกอบกับที่บ้านไม่ได้มีฐานะ แม่สอนมาเสมอว่าถ้าอยากได้อะไรก็ต้องหาเอง ด้วยความที่ตนอยากมีเงินเหมือนคนอื่นเขา ก็จะพยายามทำงานหลายๆอย่าง เพื่อให้มีเงินเข้ามาหลายๆทาง ซึ่งเป้าหมายในชีวิตของตนคืออยากเลี้ยงพ่อแม่ให้อยู่สุขสบายไม่ลำบาก ซึ่งก่อนหน้านี้ตนเคยทำงานที่กรุงเทพ เพราะเห็นคนอื่นมาทำแล้วมีเงิน แต่พอมาทำจริงกลับเก็บเงินไม่ได้เลย เพราะค่าครองชีพสูง ตนจึงกลับไปทำงานที่สุราษฎร์ธานี นอกจากนี้ตนเป็นคนไม่ติดหรู ไม่ใช้ของแบรนด์เนม ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ห้องเช่าก็อยู่ห้องธรรมดาที่ไม่มีแอร์ อีกทั้งตนกลัวการไม่มีเงินที่สุด เพราะเวลาเดือดร้อนไม่สามารถพึ่งพาใครได้เลย จึงทำให้ตนพยายามประหยัดและเก็บเงินให้มากที่สุด สำหรับใครที่อยากเก็บเงินได้เยอะๆ ก็สามารถนำวิธีของตนไปทำตามได้ สรุปแนวทางในการออมเงินจากตัวอย่างคุณอันธิกานวลวัฒน์นะครับ คือเริ่มจากต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราจะเก็บออมไว้เพื่ออะไร และแบ่งเงินที่เราหามาได้ออกเป็นสองส่วน คือเงินส่วนที่ใช้ประจำวัน กับเงินส่วนที่เก็บโดยเฉพาะ และมีกระปุกออมสินเพื่อเก็บเงินสดที่เราเหลือมาในแต่ละวัน ไม่ติดหรู ไม่ใช้ของแบรนด์เนม ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อย่าใช้เงินเกินกว่าที่เราหามาได้ กลัวการไม่มีเงิน ดังคำพูดที่ว่า อยู่อย่างคนจนจะไม่จน ยังไม่รวยอยู่อย่างคนรวยจะไม่มีวันรวยนะครับ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลอันธิกานวลวัฒน์ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง Earn and HUNSA ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ